คะนิ่งยามน้ำแม่ปิงแม่วังโยมนาง น้องใส น้อง
สวัสดีค่ะแม่คือแม่ครูลำดวนสุวรรณภูคำ
วันนี้ก็เป็นวันด
เป็นพื้นบ้านของภาคเหนือ
ีวัน
การขับ เรื่อง ซอพื้นบ้าน
มาย่อมือสา
แต่ปัญหาที่หนักที่สุด
ปอยดา
มาปีนี้ที่โควิดรอบสอง รอบแรกนั้นไม่เท่าไหร่ พ่อแม่เปิดศูนย์การเรียนรู้ เด็กมันจะมาเรียนรู้ ถ้าเป็นนักเรียนนี่มันจะมาวันเสาร์วันอาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ แต่พักนี้นี่ มาบ้างไม่มาบ้างก็แม่ก็ไม่อยากให้มาแม่ก็กลัวเนาะเพราะว่ามันไม่รู้ว่าใคร จะติดใครมา เป็นโควิดนี่มันก็อันตรายมากเดือนพฤศจิกาเนี่ยมันก็ยังมีนิดๆอยู่ ไปบ้างไม่ไปบ้างพฤศจิกาธันวาธันวานี่เอาเลยธันวามกรากุมภา มาถึงเดี๋ยวนี้นะลูก มีกุมภานะได้ไป2 ครั้ง เขาก็ จะไปอีกทางการเขาก็สั่งหยุดหมดเลยลูก เพราะว่า มัดจำอะไรเนี่ยนะ ก็ต้องคืนให้เขาหมดลูก มันหนักมาก และเด็กที่มาเรียนซอเนี่ย บางครั้งนะลูก ไม่มีน้ำมันรถเราก็ต้องให้เขา สงสารเขาเราเป็นผู้ใหญ่ เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำอะไรเขา ระยะที่แม่ ยัง มีลมหายใจอยู่ยังต่อสู้ได้เนี่ย แม่ก็จะสืบทอด ถ่ายทอดองค์ความรู้ที่ การขับซอเนี่ยให้เด็กรุ่นต่อไปเนี่ย ถ้าใคร สนใจ เชิญ มาเรียนรู้กับแม่ได้แล้วก็จะร่วมที่ว่า สมทบอะไรให้เป็นค่า <laughs> นิดๆหน่อยๆนะแม่ก็โอเคนะ
ว่าถามมาจะละจะแก้ไขการจะบอกใจความกันไปน้องแก้วเหมือนหงเหมือนแล้วอย่าแซวเอาไก่นอน